สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาของปารีสแซงต์แชร์แมงไม่เห็นด้วยที่ทีมชาติอาร์เจนตินาเรียกตัวเลโอเนลเมสซี่และเลอันโด ปาเรเดสไปร่วมทีมทั้งที่นักเตะมีอาการบาดเจ็บรบกวน เมสซี่มีปัญหาบาดเจ็บหัวเข่าและกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจากเกมชนะลิว 2-1 ส่งผลให้พลาดลงสนามในช่วง 2 นัดหลังจากนั้นรวมไปถึงปาเรเดสที่เจอปัญหาบริเวณต้นขา แต่นักเตะยังคงมีชื่อในทีมชาติอาร์เจนตินา รายงานระบุว่าฟ้าขาวต้องการให้เมสซี่เดินทางไปรายงานตัวเพื่อตรวจสอบอาการด้วยแพทย์ของทีมชาติ เรื่องดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับเรโอนาร์โดในฐานะผู้อำนวยการกีฬาของเปแอสเช พวกเราไม่ยินยอมในการปล่อยนักเตะไปทำหน้าที่กับทีมชาติ สำหรับพวกเรามันไม่ใช่เงื่อนไขของสภาพร่างกายหรือเป็นเรื่องของการฟื้นฟูร่างกาย มันไม่มีเหตุผลเลยนี่เป็นสถานการณ์ที่เราได้ตั้งกฎขึ้นมาร่วมกับฟีฟ่า ถือเป็นปัญหาระหว่างสโมสรและทีมชาติที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งในกรณีการใช้งานนักเตะช่วงที่มีโปรแกรมทีมชาติโดยเฉพาะนักเตะที่มีร่างกายไม่สมบูรณ์และมีอาการบาดเจ็บรบกวน สำหรับอาร์เจนตินามีคิวลงเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้พบกับอุรุกวัยและบราซิล เจโรมบัวเต็งออกโรงขอโทษแฟนบอลโอลิมปิกลียงหลังแพ้แรนเละเทะพร้อมชี้เหตุการณ์มีปากเสียงกับเรโอดูบัวแบ็คขวาผู้ร่วมทีมในนัดที่ผ่านมา OL บุกไปแพ้แรนแบบเละเทะ1-4 ในศึกลีกเอิงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ทีมมี 19 คะแนนจาก 13 นัดรั้งอันดับ 7 ของตาราง หลังจบเกมปากหลังชาวเยอรมันเผยผ่านพรามวิดีโอว่าตนอยากขอโทษแฟนบอลรวมถึงผลงานที่ย่ำแย่ของทีมและได้อธิบายจังหวะมีปากเสียงกับดูบัวในนาทีที่ 39 คืนนี้พวกเราไม่ได้ทำงานร่วมกันในฐานะทีมพวกเราขอแสดงความเสียใจไปยังแฟนบอลอย่างแท้จริง มันเป็นอารมณ์ในเกมในตอนที่หลายๆสิ่งไม่เป็นไปตามทิศทางของคุณแต่เราได้คุยกันแล้วเราสื่อสารกันได้ไม่ดีพอในสนามซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ ทีมชาติคอสตาริกายืนยันเครอสนาวาสมีปัญหาบาดเจ็บเล่นงานต้องขอถอนตัวออกไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อาการดังกล่าวเกิดขึ้นในเกมลีกเอิงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากมือกาวรายนี้ลงสนามเต็มเกมช่วยให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงบุกชนะบอกโด 3-2 พร้อมเก็บ 3 แต้มอันล้ำค่าออกมา กันนั้นเมื่อวันอาทิตย์ทางสหพันธ์ฟุตบอลคอสตาริกายืนยันว่านาวาสมีปัญหาบาดเจ็บบริเวณข้อศอกขวาทำให้ต้องขอถอนตัวและจะอยู่รักษาอาการบาดเจ็บที่กรุงปารีสร่วมกับสโมสร พวกเราได้รับรายงานอาการบาดเจ็บจากแปแชร์และทีมแพทย์ยืนยันว่าเกรอสนาวาสบาดเจ็บข้อศอกขวาและมีอาการบวมขึ้นในวันเสาร์หลังจากทีมแพทย์ได้ประเมินอาการปรากฏว่านาวาสจะไม่สามารถลงเล่นให้กับคอสตาริกาในช่วงสัปดาห์หน้าได้ สำหรับคอสตาริกากำลังจะเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟกับทางแคนาดาและฮอนดูรัสโดยผลงานที่ผ่านมามีเพียง 6 คะแนนจาก 6 นัดเท่านั้น คิเลียน เอ็มบัปเป้แข้งวัย 22 ปีจากแปแชร์แสดงท่าทีว่าต้องการเล่นภายใต้การคุมทัพของเจอร์เก้นคล็อปท่ามกลางข่าวลือหนาหูกับลิเวอร์พูลทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตลาดซื้อขายนักเตะ สัญญาฉบับปัจจุบันของเอ็มบัปเป้จะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ 2022 นี้โดยที่ยังไม่มีความคืบหน้าในการที่เอ็มบัปเป้จะขยายสัญญากับแปแชร์แต่อย่างใด นั่นหมายความว่าเขาจะสามารถเดินหน้าเจรจากับสโมสรใหม่ได้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2022 นี้เป็นต้นไป รายงานระบุว่ามีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในทีมหงแดงกับอนาคตของโมซาลาห์กับเงื่อนไขสัญญาฉบับใหม่ โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของซาลาห์กับทีมจะสิ้นสุดลงในปี 2023 ซึ่งพวกเขายังไม่สามารถโน้มน้าวให้สตาร์ทีมชาติอียิปต์ขยายสัญญากับทีมออกไปได้เช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้เอ็มบัปเป้ตกเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของเรอัลมาดริดโดยเฉพาะเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาจนถึงการเป็นตัวเต็งในซัมเมอร์หน้า แต่รายงานล่าสุดจากเอลนาซิอองนาวสื่อในสเปนระบุเจ้าตัวไม่เชื่อมั่นในการเล่นภายใต้การคุมทีมของคาร์โล เอเชลติมากนัก โดยรายงานดังกล่าวชี้ว่าเอ็มบัปเป้ต้องการเล่นภายใต้การคุมทัพของเจอร์เก้นคล็อปมากกว่า อาร์ตสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานเซราดินซีดานอดีตเทรนเนอร์เรอัลมาดริดไม่สนใจจะรับงานคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากกำลังรอคุมทีมชาติฝรั่งเศส โซชากลับมาเผชิญความกดดันอย่างหนักอีกครั้งหลังแพ้คาบ้านต่อแมนซิตี้ 0-2 ในศึกดาร์บี้แมตช์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ทีมพ่ายไปแล้ว 4 จาก 6 เกมหลังในพรีเมียร์ลีก ก่อนหน้านี้อันโตนิโอคอนเต้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงอย่างหนักแต่หลังจากกุนซือชาวนอร์เวย์อยู่ในตำแหน่งต่อทำให้เจ้าตัวตอบตกลงรับงานคุมสเปอร์ซึ่งทำให้ซีดานถูกยกให้ไปเป็นตัวเต็งแทน